ศรีสะเกษแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่มีอารยธรรมความเป็นมาที่ยาวนาน เป็นตำนานแห่งคนสี่เผ่า คือเผ่าเขมร ส่วย ลาว และเยอ ที่สืบสานวัฒนธรรมประเพณี อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสืบมา ถึงแม้จะเป็นจังหวัดเล็กๆ ตั้งอยู่ในเขตอีสานใต้ ได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุด แต่ในความเป็นจริง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร พลิกฟื้นวิกฤตด้วยความขยันขันแข็งของกลุ่มชน สร้างเศรษฐกิจให้เข้มแข็งด้วยสวนยางและสวนผลไม้ อย่างเงาะทุเรียน ทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยว ชื่อเสียงก้องโลก คอยรอรับนักท่องเที่ยวทุกสารทิศที่มาเยี่ยมชม และให้กำลังใจด้วยไมตรีจิต รวมทั้งการได้รับโอกาสจัดกิจกรรมด้านกีฬา ทั้งระดับชาติ และระดับนานาชาติ และกิจกรรมด้านการศึกษา ซึ่งได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน ทำให้มีบุคลากรที่มากด้วยประสบการณ์ จัดกิจกรรมประสบความสำเร็จเรียบร้อยเสมอมา กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย เป็นองค์กรหนึ่งที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มุ่งเน้นให้นักเรียนในสังกัดได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีมาตรฐานอย่างเท่าเทียมกัน สู่เวทีสากลอย่างเต็มภาคภูมิ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเป็นองค์กรหนึ่งที่ร่วมสร้างและพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษซึ่งส่งเสริมให้ประชาชนอยู่ดีกินดี เคียงข้างประชาชน จากการกระจายอำนาจการจัดการศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้ผ่านการประเมินตามมาตรฐานรองรับการจัดการศึกษาในระดับท้องถิ่น มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 39 โรงเรียน ซึ่งเป็นอีกภารกิจหนึ่งที่ต้องเร่งสร้างมาตรฐาน และในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 18 จะเป็นเวทีที่แสดงให้ทุกคนได้ประจักษ์ว่า ท้องถิ่นก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกลอย่างแท้จริง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เป็นเจ้าภาพในการจัดมหกรรมการศึกษา ของท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในครั้งนี้นะครับ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ผมเองคาดหวังว่า หลังจากที่ จัดการแข่งขันมหกรรมการศึกษาท้องถิ่นเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็อยากจะเห็น ลูกหลาน ของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดศรีสะเกษหรือในภาคอีสานนะครับ ได้มีโอกาส สร้างชื่อ ให้กับบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเราเอง ได้มีโอกาสสร้างชื่อ ให้กับ สถานศึกษา ของพวกเรานะครับและโดยเฉพาะ สถานศึกษาที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับเพื่อที่จะ ให้เกิดความมั่นใจ ให้กับ ผู้ปกครอง ให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะที่มอง ในเรื่องของการศึกษาของท้องถิ่น นะครับที่คอยจับตาอยู่ในขณะนี้ และก็ขออวยพรให้การจัดมหกรรมการศึกษาครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จทุกอย่าง นะครับ ขอสวัสดีครับ
จากการทำงานแบบมีส่วนร่วมขององค์กร ภาครัฐและเอกชนในจังหวัดศรีสะเกษ คือการสร้างความเป็นปึกแผ่นของหน่วยงาน และการจัดงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 18 องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เป็นผู้ดำเนินการจัดการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการ ด้วยมาตรฐานการแข่งขันทุกกลุ่มสาระวิชา
มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ที่ไว้วางใจให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแห่งความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าภาพ จัดงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 18 มหาวิทยาลัยของเราถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีมาตรฐานบริการจัดการศึกษาสำหรับนักศึกษาในท้องถิ่น ซึ่งเราพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านด้วยไมตรีจิต สำหรับงานมหกรรมจัดการศึกษา ท้องถิ่นในครั้งนี้ จะมีผู้คนจำนวนมากเข้าร่วม การแข่งขันในครั้งนี้ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเราได้เตรียมความพร้อมในการรองรับ ในการประชันทางด้านวิชาการ อย่างไรก็แล้วแต่หาก การต้อนรับครั้งนี้อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นัก เราก็ต้องขออภัยในครั้งนี้เป็นอย่างสูงด้วยครับ แต่เราจะพยายามบริการอย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ
โดยในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยที่ได้รับมอบหมายจากทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนั้นได้ตระหนักและก็ให้ความสำคัญ ในการที่จะยกระดับมาตรฐานในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ให้เป็นที่ยอมรับให้กับสังคมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการ เตรียมความพร้อมนะครับ เราได้เตรียม ด้านอาคารสถานที่นะครับ เราได้สำรวจแล้วก็จัดห้อง ต่างๆที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการทางด้านภาษา ห้องปฏิบัติการทางด้านคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางด้านศูนย์วัฒนธรรมสื่อเพื่อการพัฒนา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะใช้ในการ จัดการแข่งขันนะครับ มหาวิทยาลัยของเรานั้น ยังถือโอกาสนี้นะครับ เป็นการเชิญชวนให้ คณะผู้บริหารคณะ ครูอาจารย์และก็นักเรียนนะครับ ที่จะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดเนี่ย นะครับ ร่วม เยี่ยมชมมหาวิทยาลัยของเรา ในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริงนะครับ ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทหนึ่งที่เราได้รับเกียรติจากทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้ทำหน้าที่ แล้วเราก็ได้ตระหนักในความสำคัญเพื่อให้ความยุติธรรมกับคณะผู้เข้าร่วมการแข่งขันครับท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณทาง คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ส่วนอื่นในจังหวัดภาคอีสานทั้งหมดนะครับ ที่ให้เกียรติกับทางมหาวิทยาลัยได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ ซึ่งมหาวิทยาลัยของเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
การจัดงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 18 จะเป็นบทพิสูจน์หนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ดำเนินการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยคุณภาพของนักเรียนทั้งในระดับชาติและระดับสากล
เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ นานาชาติที่อเมริกาครับ ส่วนโครงงานที่2เนี่ยเป็นโครงงาน ตัวจิงโจ้น้ำตัวชี้วัดคุณภาพของน้ำนะครับ ซึ่งประเทศอาเซอร์ไบจานเนี่ยเขาจะรับเรื่องทั่วโลกอะครับเพื่อคัดเหลือแค่ 30 ทีมสุดท้าย ซึ่งเราก็ติด1ใน 30อะครับจึงได้ไปประกวดที่อาเซอร์ไบจาน
โครงการกีฬาจักรยานเพื่อความเป็นเลิศนะครับ ก็ทำให้เด็กได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาติ แล้วก็กีฬาชิงแชมป์ประเทศไทย
ตอนนี้เราได้เป็นตัวแทนของจังหวัดศรีสะเกษอยู่2รายการนะครับที่จะเข้าแข่งขันเข้าประกวดในคราวนี้นะครับ ที่แรกก็คือเรื่องการผลิตวัสดุเหลือใช้ก็คือทำนาฬิกาจาก โดยมียางรถยนต์เป็นองค์ประกอบ
เราก็คิดว่าแต่ถ้ามันอยู่แบบนี้มันก็จะอยู่แบบนี้ต่อไปครูก็บอกว่าทำเป็นนาฬิกาดีไหมเราก็ช่วยกันก็ออกแบบ ใช้ขวดพลาสติกที่เป็นขวดน้ำที่เราดื่มแล้ว เรามาตัดเป็นกลีบบัว เราใช้สีสเปรย์สะท้อนแสงฉีดให้เป็นสีต่างๆ
เรา จะร่วมกันพัฒนาการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสร้างมาตรฐานร่วมกัน ให้ความรักความสามัคคีต่อกัน การศึกษาองค์กรปกครองท้องถิ่นไทยเราจะได้ก้าวหน้า เด็กทุกคนจะได้มีโอกาสแสดงความรู้ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ร่วมกันสร้างสรรค์บ้านเมืองของเราให้เจริญสืบไป สวัสดีครับ